คนเหนือเราจะไม่พูดคำว่า ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่เราจะพูดคำว่า เออ เออ เออเออ
บ้านผมเนี่ยเวลาอู้เขาจะบ่มีชอช่างเขาจะใจเป็นจอจาน อย่างช่างเนี่ยเขาจะฮ้องว่าจ้าง เชือกนี่จะฮ้องว่าเจือกนะครับ และก็อย่างทอทหารเนี่ยเขาก็บ่ได้ใจเขาใจเป็นตอเตานะครับทางก็จะฮ้องว่าตางที่ในห้องตีเที่ยวไปเที่ยวมาก็จะฮ้องว่าเตียวไปเตียวมานะครับ บ้านเปิ่นๆตั้งอื่นเป็นอย่างบ้านผมก็ครับ
กูอยากให้ประยุทธ์ อยู่เหมือนเดิม
เล่นไพ่ค่ะ เล่นไพ่จับ
จ้าจับเลยค่ะ
จับค่ะ จับด้วยกันสองคน จับ เอาไปเลย ไป
Halo. Hai. Oi. <laughs> Hey, hey. Hey. Hei, kau mau menyelam?
เปลี่ยนไฟเป็นสีรุ้งวันนี้ได้ตัวนี้มาค่ะมันคือผงที่เวลาเราเทลงไปในกองไฟแล้วไฟมันจะเปลี่ยนกลายเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นเลยขอขึ้นคำเตือนนะคะอันตรายมากห้ามทำตามนะอีฉันเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปหาฟืนกับเชื้อเพลิงกันเราจะจุดในหม้อนี้นะคะที่ฉันไม่ได้ใช้เป็นหม้อใส่อะไรก็ไม่รู้นะเจอแล้วพวกกิ่งไม้พวกฟืนอะไรเงี้ยใส่ไปนะฮะ อืม นี่เชื้อเพลิงเราก็ได้ประมาณนี้นะคะต่อไปมาก่อไฟแบบรวบรัดกันค่ะอีฉันจะใช้เป็นแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ล้างมือนี่เลยค่ะแต่ห้ามทำตามนะคุณผู้ชมรู้นะมันร้ายแรงขนาดไหนเนี่ยโอ้ยใส่ลงไปเลยค่ะจากนั้นเราก็ไปจุดไฟกันเลยค่ะสามสี่ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะคะแล้วเราก็ลองเอาผงของเราไปใส่เลยค่ะแกะผงออกมามันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาไปใส่มันเลยแล้วเราก็เอาไปใส่มันเลยตุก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 โอ้ยคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมความหลงจริงว่ะสุดยอดค่ะแก้วอยู่นะ <laughs> จะขอบอกว่ามันสวยมากนะคะคุณผู้ชมแล้วมันอยู่ได้นานมากเช่นเดียวกันค่ะประทับใจมากนะคะถ้าได้ทำต้นแคมปิ้งนี่น่าจะแบบสวยน่าดูเลยเอาเป็นว่าขอทิ้งท้ายด้วยคลิป slow motion สวยๆค่ะ
เป็นผู้ชายเป็นแบบไหนคะ
ห้าสองห้าหกห้าสี่ค่ะ
คืออะไรคะ
น้ำหนัก
ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เซฟเก็บไว้ก่อนได้เลยนะคะ สถานการณ์โควิดในไทยตอนนี้ไม่ดีเลย เตียงไม่พอเลยค่ะ ถ้าเราติดโควิดค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้ที่บ้านนะคะ ยาสี่ตัวและหนึ่งสมุนไพรและหนึ่งวิตามินที่เป็นยาพื้นฐานหาซื้อได้เองนะคะ ตัวแรกเริ่มจากยาลดไข้พาราเซตามอลค่ะ สามารถทานได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ตัวที่สองและตัวที่สามเป็นยาละลายเสมหะค่ะ แอมบร็อกซอลเป็นยาเม็ดนะคะ หรือจะเป็นยาจิบก็ได้ ทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ เม็ดฟองฟู่แหนกลองช่วยละลายเสมหะทานได้เช้าเย็นค่ะ ยาตัวที่สี่ยาลดอาการไอกดอาการไอเด็กสโตเมโทเฟนค่ะ ตัวที่ห้าเป็นยาสมุนไพรที่โด่งดังมากคือฟ้าทลายโจรนะคะแอนโดกาโฟไลท์หกสิบมิลลิกรัมเช้ากลางวันเย็นค่ะ และตัวสุดท้ายเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมทานไปเลยเช้ากลางวันเย็น
เฮ้ย อันนี้เราต้องสั่งจากไหนอะ สั่งจากไหน สั่งจากไหนอะเนี่ย เฮ้ยดีอะลงด่วนอ๋อสถานีนี้หอย มา ว้าว โอ้โห อย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยขอบคุณค่ะ จริงเหรอ อ๋อ เยี่ยมอุ้ยเอาบิ๊กไบค์มาส่งด้วยอ่ะ ฮาเล่มาส่งด้วย